สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีตุลประจำวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ภาพรวมนะคะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องของการสิ้นสุด การจบลงของบางสิ่งบางเรื่องนะคะ การสูญเสีย หรือว่าเรื่องราวความผิดหวัง เรื่องกระทันหันเกิดขึ้น บางรายก็เกี่ยวกับการมีลางสังหรณ์ที่ชัดเจนนะคะการงานสัปดาห์นี้เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งเก่าที่ผิดพลาดไปนะคะ ก็เก็บเป็นบทเรียน เอามาใช้เป็นความรู้นะคะ แล้วก็พัฒนาต่อยอดเรื่องของการงานต่อไป เกี่ยวกับการพูดจานะคะ หรือว่าติดต่อประสานงานกับหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานต่างๆ ก็อาจจะมีเรื่องของอารมณ์จุกจิกนะคะ ทำให้มีเรื่องผิดใจหรือไม่เข้าใจกันได้เพราะฉะนั้นการคุยงานกันก็ต้องมีความชัดเจน มีความละเอียดรอบคอบมากขึ้น เรื่องของการเงินนะคะ มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงิน มีรายจ่ายมาก บางรายเกี่ยวกับการซื้อของไม่ตรงปกนะคะ หรือว่าต้องซ่อมแซมสิ่งของต่างๆนะคะ ทั้งอุปกรณ์สำนักงาน หรือว่าของที่ใช้ภายในบ้านเป็นต้นด้านสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับความประมาทจากคุณเองหรือผู้อื่น เรื่องอุบัติเหตุต่างๆนะคะ ก็ต้องระมัดระวังให้ดี คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ยังลืมรักเก่าไม่ได้ หรือเกี่ยวกับการที่มีภาระส่วนตัวนะคะ ทำให้ยังไม่พร้อมในเรื่องของความรัก หรือถ้าพบรักช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นคนไม่โสดก็ได้ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักค่อนข้างเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ส่วนคู่ที่มีปัญหาช่วงนี้ก็เหมาะกับการห่างกันเพื่อแก้เคล็ด ภาพรวมนะคะ ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ต้องประคับประคอง เรื่องของสติแล้วก็อารมณ์นะคะ สำหรับชาวตุลค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิงคุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ